คลิปนี้จะเป็นทางเดินคอร์ดในคอร์ด C sharp major นะครับอ่าดูคอร์ดแรกครับ C sharp major ครับ คอร์ดสองครับ D sharp minor ครับ คอร์ดสามครับเป็น F sharp F อ่า F minor เออเป็น E sharp minor เนาะ นะครับต่อไปเป็น F sharp ครับ ต่อไปเป็น G sharp ครับ อ่าต่อไปเป็น C half dim ครับ C ตัวนี้เป็น B sharp นะ นะครับแต่ว่าจะกด ในคีย์ C ก็ได้นะครับ ล่ะแล้วสุดท้ายเป็น C sharp ครับ อ่า ทีนี้พอได้แล้วนะครับลองกดกับเมโทรนอมมาดูนะครับ two three four คอร์ดสอง D sharp minor ครับ คอร์ดสามนะครับ E sharp minor หรือ F minor นั่นเอง F sharp ครับ G sharp ครับ A sharp minor ครับ ต่อไป B sharp ครับ สุดท้ายครับคอร์ด C sharp กดกลับครับ C sharp B sharp A sharp minor G F sharp ครับ E sharp minor ครับหรือว่า F sharp F minor นั่นเอง B sharp minor สุดท้ายครับเป็น C sharp โอเคนะครับก็อย่าลืมเอาไปฝึกดูนะครับ